กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิร์ดผู้ชวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายยามเที่ยงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เที่ยงก็ 1 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพื่อเข้าแบบเข้าหยังแล้ว เพื่อเบิ่งความละเอียดเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบิว น้องสันติ เตรียมขนปูนขนหยังพี่น้องเอ้ย โอ้ น้องสันติ พอน้องบิวเพิ่นก็
สบายดีป้าลุง
ขนปูนรอบแรกพี่น้องเอ้ย
มาสิไปถอกพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สิไปถอกกันนะก่อนพี่น้อง มาแล้ว
ไป โอ้ น้องสันติ น้องบิว ขนปูนพี่น้องเอ้ย <coughs> พอน้องเดือน สิเทคานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขนปูนขนหยังไปเทคานพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังดูความละเอียดเรียบร้อย ต้องรออยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เบิร์ดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สมปูนให้พ่อน้องบิวเทคานพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เฮาสิอยู่ลุ่มมื้อนี้
ป้าลุง น้องสติกับน้องบิวกลับมาเอาปูนนี่แล้ว
ไป มื้อนี้เป็นมื้อผสมพี่น้องเอ้ย น้องสติเป็นผู้ขน อันนั้นเฮาสิขนละญาติเพิ่นอันนั้น ญาติน้องสติกับน้องบิวเพิ่นอันผสมบ่เป็น ญาติเพิ่นบ่ฮู้ ก็เลยผสม
มาบ่น้องสติ
ยังก่อน มือผสมแทนของน้องบิวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกัน
นี่
สมปูน พี่น้อง หาน้องบิวกับน้องสติมาพี่น้องเอ้ย รอถามเพิ่นก่อน ไป ลองสติ เป็นฝนพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เติมน้ำ เติมใน ไป
กับบักบูมถือวาดมือหลังโลด
ไป ไป ผสมถ่ายที่บนก่อนพี่น้องเอ้ย ไป ไป โอ้ ลอยกะลิง ไรอลูกน้องมาก่อนพี่น้องเอ้ย
อยู่ช่อย
ไป
ถ้าคนไปอยู่ซอยนี้
ไผ่ก็ไม่หิวซอยพี่น้องเอ้ย
เปิดให้เลย
หิวเปลี่ยน
สบายดีพี่น้อง
ไป
อีเปลี่ยนคอยร้านก่อน เขาเมื่อยเลย
เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย
เออกระดังใช่ปะ
ไป เปลี่ยนน้องสันติพี่น้องเอ้ยบาดนี่ น้องสันติเป็นผู้ส่วน น้องเต่าขนซอยพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังเทพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ แดดแดดแน่ ว่าฮักบ่าย 2 โมงเนาะตอนนี้เนาะ มาเบิ่งนำกันที่เพิ่นเทแนวใดพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ก็มาเบิ่งนำพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เบิ่งน้ำเพิ่นเทปูน
ตอนนี้กำลังเทพี่น้องเอ้ย
เบิ่งน้ำพอน้องเรียนพอน้องวิว
กำลังเทปูน
ยัง
ได้ครึ่งแล้วเฮ้ย
ยัง
เออ ยังทันครึ่ง กำลังเทพี่น้องเอ้ย พอน้องบิวกับพอน้องเดือนกำลังเทพี่น้องเอ้ย
มันเอาใส่บ่หลายพี่น้องเอ้ยก็เลยได้จกใส่
มองหัน มองหันมันใส่ยาก
ถอกลงหลาย ถอกลงหลายเพื่อมันหลายโพด
มันเทยากพี่น้องเอ้ยก็เลยมันก็เลยเอามือจกใส่ กำลังเทกันอยู่พี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนเป็นคนถ่างคนแป้งพี่น้องให้มันแจบมันยัง พอน้องบิวเพิ่นว่าฮักกะเต็มมาฮอดบอนเพิ่นนะพี่น้อง
เท่านี้แหละ
น้องบิวเป็นคนยื่นปูน
อยากบ่ได้หลำมันอีกตัวนะ
เป็นคนยื่นปูนให้พอพี่น้องเอ้ย น้องเต่าครับ น้าไผ่ครับเป็นผู้ขนพี่น้องเอ้ย
หลับตรงนี้ได้
เปลี่ยนกันคนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ยไปเมื่อยเปลี่ยนกัน ใส่กันคนละไม้คนละมือ
เอามากว่าไม่บิ้วมันไปจับชีวิตแต่
น้องสันติ น้องสันติก็ผสมถาพี่น้อง เอาหินมาใส่อีกไปเครื่องรถเด้อ ให้น้องสันติไปเอาหินพี่น้องเอ้ยเครื่องล้อ มาเพิ่มใส่จักหน่อยหนึงเพราะว่าย่านมันบ่พอพี่น้องเอ้ย เติมใส่น้อยหนึ่ง น้องเต่าส่วน น้องเต่าเป็นผู้ตักพี่น้องเอ้ย อ๋อน้องบิ๊กบูมก็มาบาทนี่
หิวว่าพูด
น้องสันติส่วน น้องสันติตักน้องเต่าน้องบิวเป็นผู้ขนพี่น้องเอ้ยพูนตั้งนะ
เบิ่งว่าสิมัด
พอน้องบิวกับพอน้องเดือนเป็นผู้แปลงผู้ขน
มา
อันผู้ขนแม่นน้องบิวกับน้องเต่า
คู่กระจังคู่
เพิ่นเป็นผู้เท โอ้น้องเต่าขนไปเลย น้องบิ๊กบูมจะเป็นอย่างฮือๆอยู่ผู้ อ้าต่อ
น้องบิ๊กบูมจะกินขนม
บิ๊กบูมอยากกินขนม
บิ๊กบูมจะกินขนมว่ะ
โอ้ไปเลย โอ้น้องเต่าขนไปเลยพร้อมพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว พอแล้ว
น้องไผ่ก็ขน น้องสติเป็นผู้ตักคือเก่าพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนให้น้องสติเป็นผู้ตัก ຊ່ອຍກັນຄົນລະໄມ້ຄົນລະມືພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ບ້ານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຫຍັງກໍເຮັດຊ່ອຍກັນ. ມີແຕ່ລູກແຕ່ຫຼານ ມີແຕ່ເອື້ອຍແຕ່ນ້ອງກັນນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຊິໄປຈ້າງຄົນອື່ນກໍບໍ່ມີເงิນຈ້າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເງິນມີກໍບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍໄດ້ຊື້ອຸປະກອນມາເຮັດ ແລ້ວກໍເຮັດກັບເອື້ອຍກັບນ້ອງເຮົານີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ອຍກັນ ທີ່ເພິ່ນເຮົາກໍຊ່ອຍເພິ່ນ ທີ່ເຮົາ ເພິ່ນກໍມາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງສັນຕິ ປະສົມ ຍັງເຫຼືອໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າໜັກກໍວ່າໃກ້ຊິແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ນ້ອງເດືອນ ພໍ່ນ້ອງບິວ ເພິ່ນເທປູນເທຄານ ເພິ່ນວ່າໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວຍັງ? ໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວ. ເບິ່ງ ຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງເຫຼືອບໍ່ຫຼາຍປານໃດ. ຈັ່ງໃດກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ກຳລັງເທລົງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ນ້ອງບິວເປັນຜູ້ແປງ. ໂອ້ ຖືວ່າລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເທຄານເຕັມລຽບຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນໆໆ ຮຽບຮ້ອຍ.
ຖືວ່າສຳເລັດລຽບຮ້ອຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫາກແລ້ວໄປຂັ້ນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຍັງຂັ້ນໜຶ່ງອີກໄດ໋.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມື້ຕໍ່ໄປກໍຄືໂຕຂ້າງໆກັນຕໍ່ ຕໍ່ກັນໄປ ຕົວນັ້ນຖືວ່າ ແລ້ວຕົວນັ້ນຖືວ່າ ລອບຕໍ່ໄປກໍຄືວ່າເສົາດັງຖ່າຍລະດັບຄວາມທ່ຽງ ເສົາດັງມາເລີຍນະ.
ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຜ່ກອງອົກໄກ່ພໍດີຫົວເສົາດັງໂລດ.
ບາດນີ້ກໍຖືວ່າແລ້ວສຳເລັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍສົມມາພາຄວນແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິໄດ້ລາພີ່ນ້ອງໄປກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມບ່າວຕ່າຍເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.